ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยท่านผอ.ตัก นะครับผอ.ธีรศักดิ์ครับวิเคราะห์โอเน็ตพรีโอเน็ตเอ็นทีนะ
<laughs> ครับก็กำลังดูคะแนนเด็กนักเรียนนะครับว่า
อืม
ได้มากได้น้อยยังไงก็จะได้ จริงๆก็ให้ครูเขาเตรียมแล้วล่ะครับแต่ว่า
อืม อืม
วันนี้ก็ มาดูอีกทีหนึ่งพอจะได้ลงไปช่วย
นี่
นะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับครับก็สวัสดีท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะครับวันนี้เราจะมา ชมโรงเรียนบ้านบึงสำนักงานสลากกินแบ่งสมทบสร้าง253 นะครับซึ่งวันนี้ทั้งสองท่านก็ให้เกียรติครับได้มาถ่ายทำ
ครับ ครับ
นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนบ้านบึงเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
ครับ
นะครับแต่ว่า ข้อเด่นของโรงเรียนนี้ก็คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงนะครับไม่ว่าจะเป็น O-NET NT ก็เป็น ที่หนึ่งของเครือข่ายนะครับปีนี้คือ
อืม
O-NET NT เขาไม่ได้เอามาคิดเป็น
อ๋อโอเค
ค่าคะแนนนะครับหรือลำดับนะครับก็เลยแต่เราก็สอบตามปกตินะครับ
ครับเพื่อให้เด็กมีได้พัฒนาการเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เชิญชมโรงเรียนนะครับตัวนี้จะ
ครับ
ใช่
เป็นป้ายนะครับป้ายเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับแล้วก็เป็นคำภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นคำศัพท์พื้นฐานนะครับ
อืม
ก็เอาไว้ให้นักเรียนได้ ดูนะครับก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน การสอนภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะครับเมื่อเขาได้มองบ่อยๆเขาก็จะจำคำศัพท์ได้ นะครับตัวนี้เราทำเองนะครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาต ลอกเลียนแบบ
ครับได้เลยครับตัวนี้เราทำเองโดยคณะครูช่วยกันทำนะครับเราใช้เครื่องตัดสติกเกอร์นะครับทำเองตัดเองนะครับซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการ
อืม ครับ
อืม
ทำมากขึ้นนะครับถ้าเราไปจ้างร้านก็จะแพงนะครับครับ
ผู้อำนวยการมาบรรจุที่นี่ก็นับเวลารับระยะเวลา2 ปีเนาะ
ครับ2 ปีครับ
2 ปีครบ 2ปีแล้ว
2 ปีแล้วเปลี่ยนไปได้เยอะเลยนะครับนี่ตั้งแต่ผมมา
ครับ ครับ
ก็ด้วยความ มุ่งมั่นตั้งใจของท่าน
ใช่ด้วยคุณภาพ
ครับ
คุณภาพด้วย
เยี่ยม
ครับก็ ปณิธานที่มาบรรจุครั้งแรกเลยก็คืออยากทำให้โรงเรียนมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วก็น่าอยู่น่าเรียน นะครับเด็กนักเรียนก็ได้มีความสุขในการเรียนด้วยนะครับซึ่ง จากผลงานที่ทั้ง2ปีที่ทำมาก็คือ บริบททั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับผลสัมฤทธิ์ ในด้านต่างๆครับแล้วก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งปณิธานไว้คือ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับซึ่งแต่ก่อนจะไม่มีนะครับซึ่งโรงเรียนนี้ได้ก่อตั้งมาประมาณ100 กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีตรงนี้ผมก็เลยว่าอยากให้ท่านมีนี่ก็คือพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพุทธ บารมีวาปีศรีปทุมนะครับเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะครับซึ่งมีอายุมากนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอายุมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็นานอยู่นะครับองค์เล็กนะครับพระองค์เล็ก นะครับตรงนี้เราก็
อืม
โดยทุกอย่างนี้ก็คุณครูช่วยกันทำ
อ๋อแล้วงบประมาณแล้วครับท่านผอครับ
นะครับ งบประมาณก็ ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับทั้งหมดนี้นะครับ
ได้จากทางไหน
จากการระดมทุนนะครับ ก็ผอ.ก็ต้องเริ่มต้นนะครับก่อนแล้วก็
ใช่ใช่ครับธรรมชาติ
เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้ประเดิมนะครับในการก็งบประมาณทั้งสิ้น 58,349 บาทนะครับทั้งหมด ก็มีพระสุทนนะครับธนวโรท่านได้บริจาค นะครับเบื้องต้นแล้วก็ผมก็บริจาคเข้าไปแล้วคุณครูก็ตามไปเรื่อยๆนะครับจนเสร็จ
อืม
เรียบร้อยด้วยดีนะครับชื่อว่าพุทธบารมีวาปีศรีอุดมซึ่งหมายความว่าเป็นพระพุทธรูปที่นำความอุดมสมบูรณ์นะครับมายังโรงเรียนบ้านบึงและก็ชาวบ้านบึง นะครับบึงนครนะครับ
อืม
สร้างความเจริญความร่มเย็นให้กับโรงเรียนนะครับแล้วก็ ทางโน้นนะครับก็เป็นศาลตายายนะครับที่เราอัญเชิญท่านให้ไปอยู่ทางโน้นนะครับ
อืม
ตั้งตรงนู้นเพราะว่าตามหลัก โหราศาสตร์นะครับ
อืม
ก็ได้ทำพิธีเสร็จนะครับอันนี้คือ2อย่างที่ผม อยากให้มีนะครับประจำโรงเรียนนะครับเป็นที่พึ่ง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นสวนหย่อม นะครับเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนได้ เรียนรู้นะครับได้ เรียนแล้วมีความสุข นะครับ
ครับ
ครับ
ความภาคภูมิใจ ในเรื่องของ การบริหารจัดการทางด้าน ผลสัมฤทธิ์ทางผู้เรียนเป็นไงครับ
ก็ ที่นี่ภาคภูมิใจเพราะว่าเด็กนักเรียนได้ผลสัมฤทธิ์ โอเน็ตสูงกว่าระดับชาติเป็นปีที่8แล้ว นะครับก็คือ8ปีมาตลอดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวขอเดินเยี่ยมชมห้องเรียน
ครับ ส่วน NT ก็ได้อันดับที่1ของเครือข่าย
อืม
นะครับมีคะแนนสูงที่สุดในเครือข่ายขวาวศรีนครินทร์
ครับ
นะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งปีนี้น่าจะไม่มีการจัดลำดับแต่เราก็ยังคงรักษามาตรฐานอยู่
อืม
นะครับให้ได้
เรื่องผู้
สวัสดีครับนั่งลงครับ
โอเคครับโอเค
ครับก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ <laughs> ครับอันนี้ก็จะเป็นอนุบาลนะครับ มาดูช่องการเรียนการสอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอนุบาลนะครับ
ครับ สุดท้ายนะครับอยากให้ท่านผู้อำนวยการธีรศักดิ์สุขตลอดนะครับได้พูดถึงความรู้สึกแรงบันดาลใจ
อืม
เพื่อสร้างเสริมแรงให้ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ
ครับ
หรือรวมถึงผู้บริหารเนาะที่เข้ามาดูนะครับ
ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในสายงานนี้เนาะ
ได้
ครับ
มีแรงบันดาลใจนะครับให้เป็นแนวคิดในการทำงานนะครับที่ท่านได้นำมาใช้
หรือว่า
ครับ
นะครับ
ใช่
ครับเชิญครับ
ขอบคุณนะครับที่ทั้งสองท่านมาเยี่ยมและให้กำลังใจในวันนี้นะครับสิ่งแรกที่ต้องมีเลยนะครับการที่จะเป็นผู้บริหารนะครับก็คือต้องมีอุดมการณ์วันแรกที่ผมก้าวมาเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ สิ่งแรกที่คิดก็คืออุดมการณ์นะครับเราจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะทำอะไร นะครับและเราทำให้ได้อย่างที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวน พี่ๆน้องๆหรือท่านใดที่อยากจะเข้ามาในสายบริหารการศึกษาตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ท่านได้ มีความตั้งใจนะครับในการ ที่จะมาพัฒนาสถานศึกษาพัฒนาโรงเรียนให้
แม้ว่าอุปสรรคจะเยอะไงก็ตาม
ใช่อุปสรรคก็จะเยอะ อุปสรรคท่านเข้ามาแล้วก็ต้องมีอุปสรรคทุกอย่างแต่เราอย่าท้อเราไม่ถอย
อืม
นะครับท้อได้แต่อย่าถอยนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาไป นะครับแล้วก็ สุดท้ายก็จะทำให้สิ่งที่เรา คิดหรือตั้งอุดมการณ์เอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จเอง นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านใดที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านบึงสำนักงานสลากกินแบ่งสมทบสร้าง253ได้นะครับอยู่ใกล้ๆปั๊มปตท.จอมพระห่างประมาณโลกว่าๆนะครับ
อืม
ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับมา
ครับมาเยี่ยมมายามให้กำลังใจกันครับ
ครับให้กำลังใจกันได้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็คือ sappahera โรงเรียนบ้านบึง
โอเคครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับ
วันแรกที่ผมก้าวมาเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ สิ่งแรกที่คิดก็คืออุดมการณ์นะครับเราจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะทำอะไรนะครับและเราทำให้ได้อย่างที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการธีรศักดิ์สุดตลอดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์สมทบสร้าง 253 ที่ท่านได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้กับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับแล้วพบกันในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ